สวยอันตราย ไม่ใช่สี ที่เขาเอามาพ่นนะเนี่ยเชื้อราสีเหลือง สวย ไม่สนใจเท่าไหร่ตรงนั้นมาสนใจตรงนี้ ทำไมเป็นบักบักพักพักยังกะ หัวปลัดขิก ไม่เหมือนกิ่งอื่น กิ่งอื่นนี่โดนตัดก็จะด้วนไปเลย แล้วมาแต่งกิ่ง ไม่ยอมอ่ะ โผล่ขึ้นมาใหม่ คนที่มาแต่งกิ่งไม่พอใจบอกซ้ำให้ด้วนอีก แต่มันแปลกก็คือว่าตรงนี้ ธรรมดามันต้องเป็นเปลือกเดียวกัน เกิดขึ้นมาใหม่ คนตัด <laughs> ไม่ยอมของเขาจริงๆเลยตัดจริงๆจังๆ ไม่ให้เกิดอะ <laughs> แต่ตรงนี้มันเหมือนนะ ลึกไปแล้วนี่ ไม่ยอมดวด แล้วมันจะล้อเลียนคนตัดไงไม่รู้ ตรงนี้ก็มีปุ่มปุ่มไข่ไข่ เชื้อราสีเหลือง ขึ้นบน ตรงที่เป็นบักบักพักพัก